สวัสดีครับทุกท่านที่เคารพครับ เช้านี้มาทานข้าวอร่อยๆกับครอบครัว wangkham แฟมิลี่ของเรานะครับ วันนี้เรามีเมนูเด็ดนะครับ หลังจากที่ผ่าปลาเมื่อวานนี้นะครับ ผม ได้ปลาเค้ามานะครับ แล้วก็ ปลานางนะครับปลาเค้าก็ลาบนะครับ แบ่งกันนะครับ หลายบ้านนะครับ แบ่งกัน ลาบแบ่งกัน ส่วนปลานางนั้นนึ่งนะครับ น่ากินครับปลานางกับปลาเค้าก็ลักษณะคล้ายๆกัน นะครับ มันเป็นปลาเนื้ออ่อนทั้งคู่นะครับ ปลาเสื่อมเนาะปลาเนื้ออ่อนเนาะปลานางก็โตกว่าปลาเสื่อมแล้วก็เล็กกว่าปลาเค้านะครับ เดี๋ยวไปดูครับปลานางเป็นตัวยังไงนะครับนึ่งสุกแล้วนะครับ จะน่ากินขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับปลานางนะครับปลานาง ซึ่งจะมีในลุ่มน้ำก่ำนะครับ ลุ่มน้ำก่ำปลานางปลาอันนั้นคล้ายๆปลาตะเพียนนั้นนะครับก็มี แต่เราเน้นคือปลานางนะครับนี่ครับตัวของเขาขาว ปลาเนื้ออ่อนไม่มีเกล็ดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นลาบปลาเค้านะครับปลาเค้านะครับปลาใหญ่ เมื่อวานนี้เขาได้ ตัวละเป็นสิบโลนี้หลายตัวเลยนะครับปลาเค้านะครับ เพราะหนองที่เขาผ่ามาคือหนองปลาเค้านะครับ ปลาบึกนั้นได้ประมาณสามสี่ตัวนะครับ ตัวแรกสามสิบกว่าโลนะครับ เขาจับได้เขาก็ขายให้กับคณะกรรมการหมู่บ้านไปตัวละสี่พันห้านะครับ น่าจะเขาขายน่าจะกิโลละร้อยห้าสิบนะครับ สี่พันห้านะครับ ตัวเดียวเลยนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนปลาเค้าเนี่ยนะครับ ก็ตกตัวหนึ่งเขาซื้อกันก็พันกว่าบาท พันกว่าบาท พวกเราก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับได้มาตัวหนึ่ง ก็มาลาบแบ่งกันนะครับ แซ่บๆเลยนะครับปลานางครับ พร้อมหรือยังเด็กๆ
ไม่รู้
มากินข้าวกันลูกทีนี้นึ่งปลานางครับ
ไม่หิว
ของแซ่บเลยครับ ของแซ่บปลาเค้านี่หากินยากนะครับผม เป็นปลาธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ปลาที่เขาเลี้ยงในบ่อนะ ไปลุยกันเลยครับ ตอนนี้พร้อมแล้ว อ้าวแล้วครับ ตอนนี้
นั่งดีๆลูก
มากินข้าวแล้วครับ พร้อมแล้วครอบครัว wangkham แฟมิลี่ของเรามาลูกมา โอ้สุดยอดเลย
อันนั้น อันนี้ลาบปลาลาบปลาตัวใหญ่ๆที่หนูว่าตัวเท่าหนูนะ
ลาบปลาเค้าเมื่อวานยังไงลูกที่ตัวเท่าหนู
หนักกว่า พึกอีกเมื่อวานเลยนะ
ล่ะ
อืมเขาได้สามสิบโลไอ้พึกหนักยี่สิบโล
ปลาบึกนี่สามสิบโลอันนี้ปลาเค้าครับ
ไอ้พึกหนักสิบโลเอง
อืมแซ่บเนาะ เนื้อแน่นครับ มันบมันบเหลวเลย
หนังหนังหนัง
ปลานางเอาลองปลานางลูกปลานาง ปลานางก็คล้ายกับปลาเค้านะครับ แต่ตัวเล็กกว่าแค่นั้นเอง ธรรมชาติมันเหนียวเหนียวนะครับ อืมครับ
จืด
หนึ่ง
เกลือมันไหลลงหม้อหมด
เนาะ พอดีพอดีกินน้ำพริก น้ำล้นแล้วลูก อืมแซ่บเนาะ
น้ำ
ให้กิน กินสปอนเซอร์เองก็คือ
อืม
ไอ้ก็กำลังจะเป็นสเลอร์สเลอร์สเลอร์
หรือว่าแค่พึกหนูไม่กินหนู
น้
อ่ะปานนี้อันนี้อ้
กินอ่ะ
อ้ำลูกอ้ำโอ้โหอร่อยเลย
ำ
หรือว่าแค่พึกกินเหมือนกัน
พริกเคี้ยวก็ลูกเคี้ยวก่อนค่อยพูด
เอา มันเปิดแล้วนี่
ผักของเราก็ยอดกระถินพริกไปปิดน้ำก่อนลูกไปน้ำล้นทิ้ง
ขนมเกี๊ยวอยู่
ไม่ต้อง
เฉยๆ
ขนมเกี๊ยวอยู่เปิด
เคี้ยวไม่ต้องกิน
อ่ะเนาะเอา
ให้ ให้เลย
โอ้ ลาบปลาขาวพี่น้อง หนังมัน ชอบเนี่ย
หนมเกี๊ยวอยู่เปิดให้ น้ำน้ำ น้ำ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 
ค่ะไม่เปิดอยู่ค่ะ
ไม่มันแน่นขึ้น
สุดท้ายนี่ก็ยังมีอยู่ปลาขาวเนาะ มันขึ้นมานะ
ไม่ใช่มีแต่ปลาคอเหรอ
อืมจะเป็นปลาคอก็แล้ว
มันยังไม่ได้กินน้ำ
อ้าย
ปลา
ปลากระมังก็กินมันนี่ปลาตะโปปลากระมังก็คล้ายๆปลาตะเพียนนะครับพี่น้อง เนื้อมันก็คักเลย
อิ่ม
อีกสองคำ
โอ้ สองคำเนี่ย
อีกสองคำ
เอากินผักด้วย
กินเยอะๆลูก
กระถินริมรั้วผักสวนครัวได้นี่กระถินริมรั้วได้นี่
ของแซ่บเลยนะ ใช่
ขม
ไม่ขมชิมดู
ขม
ไอแอมกินหมดแล้ว
อืม
ไอแอมกินได้ถึงถึงกระถิน กินพึกก็ยังได้แอม
กินพริกก็ยังได้
เขาหลับมือก่อนมันไม่จากแล้วพี่น้อง มันก็จำแหน่ง
อดกินไม่กินอิ่ม
แล้วเขาจะขวาเลยเนาะ ของเขาเขาลวกเลยมัน ปลาตัวใหญ่มันก็เนื้อแน่นกว่า
มะเขือในต้นเลยเนี่ย
อืม นั่ง
อืมกรอบข้างไหน
บ่ บ่
เป็นมันแก่
อืมแกคือคนกินนั่นน่ะ
<laughs>
<laughs>
แก่
กรอบค่ะกรอบดี
กรอบไหมดีจ้ะ
บอกเลย
อืมมาสู้กัน
อืม ปลากระมัง
โอ้ยในวันเนื้อป่า
ขาขาเป็นขา อืม
<laughs> กำลังจะเอาให้พึก
<laughs>
<laughs>
อืม
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เนื้อปลา อืมอืมครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับผมพี่น้อง ลาบปลานะครับเด้อ ลาบปลาขาว หนึ่งปลานาง
พ่ออันนี้พ่อไลฟ์สดเหรอ
ไม่ไม่ นายเทียบกับซื้อน้ำอันนั้นหรือเว้ย ซื้อน้ำมันที่เขาบอกฮะอยู่ข้างไปจะดุงอ่ะ ปลานั่งเลยเป็นซิป เป็นซ่าคุณอ่ะ เขาย่างเบิงเขาเขาเบิงเป็นนะเขาย่างเบิง เขาเป็นหลุมแล้วเขาก็ตั้งคันมันใส่เลย หลุมปลาหลุมหยัง แล้วก็อวยสะดุ้งไปหาเลย แล้วเขาย่างเบิงให้มองเดียวแล้วเอารถ อย่างจะว่ามันไก่ไก่มองอยู่
ก็ลอกแพ้พ่อมันไม่มีปลาเลยสักตัว
อืมมองตรงพ่ออยู่
อ่ะ
ไม่มี
ไม่แล้วจะไปเล่นกันน้องหนังน้องหนัง
ไปเล่นเพื่อจะไปล่อปลาให้ตอกแต่ว่ามันไม่ดีเลยสักตัว
อืม เดี๋ยวไปหาลงเอกเธอบุตรเลย
มีแต่ปลาตุย
โอ้ยเพื่อนๆครับ แสบแห้งครับปลานางก็ แสบครับ คุณอ้อไม่เคยกินปลานางก็ลองครั้งแรกก็แสบขนาด เป็นได้ครับบอก กินหอนหัวเราอะเราหมักขนาดเลย เนื้อมันหวาน เคยกินแต่ปลาเสื่อมมันปะ เนื้อมันหลายแต่ปลานาง
เรียนพ่อเป็นวางของปลาเสื่อมเหรอ
เออเป็นวังของปลาเสื่อมเลยพอ
แล้วมีปลาเสื่อมไหมสักตัว
มี
ไม่กี่ตัว
สาม
ปลาพ่อเป็นปลาตะเพียน
ไม่กี่ตัว
มีสามตัว
สาม
สามตัว
<laughs> สามตัว you know
มันต้องมีเยอะๆสิ
แล้วโลก อ่ามันก็มีเยอะอยู่จับมันไม่ได้
ขนาดปลาเค้ามีแค่สองตัวของพ่อ
ขนาด บ่อหนองปลาเค้ายังมีตั้งเยอะ
อืมดูเนื้อครับ ดูเนื้อโอ้อันนี้พุงมันพุงมัน
ปลาบึกเยอะ เยอะเอง เยอะ
แต่ปลาเชื่อมมีแค่สามตัว
พุงมันก็อร่อยมันนะ ก่อนนะ
เยอะเขาเองไม่หรอก
อื
อือพี่ไม่หลง
อันนี้มีก้างไหม
ม
ก้าง
กับเออกับโปกับมี่แหละ
หนาวนุ่นนะฮะนมมันอีอันอีไอ
ปลาตะโปมันคล้ายๆนี่นี่เอาตัวนี้ให้ลูกนะนี่นี่เนื้อนี่เนื้อประมาณ
ไอ โอเนาวาโนโนโอโอ
กับปลานาง
โออา
โอ้ปลาธรรมชาติเนื้อมันแน่นมันแข็งแรงนะมันว่ายน้ำ
ยู นายง อือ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 
พวกกระเทยพวกน่ะเขาไปตึก
อือ
อาชีพไปคู่มือเขาบ่กินเขาตึกแล้วเขาก็ขายเป็นการหาเงินของเขา ไปนอนเหนือจากพัดได้ตัวใหญ่ก็ขายได้เป็นพันสองพันนี่ดิ ซุ่มเล็กน้อยๆนะครับมาจากอำเภอนาหวากระเทยสี่หาคนที่แต่งชุดผ้าไทยอะ คอนเซ็ปต์เขาแต่งตัวค่ะเลยใส่คุบดอกไม้แล้วก็ผ้าไทย
และ
แล้วก็ครอบด้วยชุดอีก เป็นทีมเลย จะอยู่ห่างกันประมาณยี่สิบเมตรยี่สิบเมตรสามสิบเมตร กระดุมสิบสองศอก อืมนะครับ เนื้อจนเหลืองครับพี่น้อง ป้อนลูกนะฮะน้องพึ่งนะ นี่ลูกเนื้อปลานางเนี่ยโอ้ยหมดนะ กินลูกกินกิน อืม จะได้สมองดีเรียนเก่งๆอร่อยเลยนะอ่า อ่าใส่ข้าวด้วยลูกใส่คาร์โบไฮเดรตด้วยโปรตีนและคาร์โบไฮเดรต ดูสิเนื้อมันจนจนเหลือง
อะไรดิ ปาก
อืม อันนู้นนู้นไอพ่อป้อนนะอุ้ยเนื้อปลานางอะลูก หากินยากได้นี่ ปีนี้ได้ตกครั้งเดียวนี่แหละ พอได้มาเมื่อวันก่อนตัวนี้เดียวเขาสองนิ้วมือ ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ ปลาเค้าอย่างเดียวพอนี่ ปลาปลาเค้าอย่างเดียว ครับผมเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้กับอีมเอเลครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham แฟมิลี่ด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับชมรับฟังครับผม